สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้ก็เลี้ยงวัวอยู่เดิ่นบ้าน ตรุษจีนแสนสวย เป็นสาว สาวสำน้อย นี่คือตรุษจีนนะ ตรุษจีนคือสาวสำน้อยกำลังเป็นสาวอ้อๆถ้าเป็นคนก็16อายุกำลัง16 <laughs> อันนี้แม่โพธิ์ทองลูกสามลูกสี่ แม่โพธิ์ทองลูกสาม อันนี้ก็15ค่ำลูกแม่โพธิ์ทอง15ค่ำนี้ดื้อนะชอบเล่นกล้อง เราต้องถือไม้ด้วย อยู่ใกล้ไม่ได้ แม่ลูกอยู่ด้วยกันเนี่ย แม่กับลูก อากาศร้อนวัวก็ไม่มีหญ้ากิน มันแห้งมันแล้ง หญ้าก็มีแต่หญ้าแห้ง มี8ตัวเหลือ8ตัวช่วงนี้เหลือวัวอยู่8ตัวจาก17เหลือ8ขายไป9ยังไม่มีงบซื้อเข้ามาเพิ่มนะ งบซื้อเข้ามาเพิ่มก็ไม่มี อันนั้นกิน เครืออะไรตำลึงช้าง ว่ากลุ่มนั้นกินตำลึงช้าง แดดร้อนมากพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ อันนี้แม่บัวงาม บัวงามเอ๋ยบัวงาม นี่คือบัวงาม นนลูกตัวเล็กๆแดงๆอยู่นั่นใต้ร่มไม้น่ะ แม่ลูกอ่อน คือบัวงามแม่ลูกอ่อน นะลูกตัวเล็กๆแดงๆอยู่ด้านโน้น จันงาม ไปไหนไปไหนมาแม่ ไปทำไมจันงามเอ้ยออกมา เดี๋ยวก็ออกไม่ได้หรอกไปตรงนั้นน่ะ แย่งกันกิน ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่ ลูกของบัวงาม พระอาทิตย์สีแดงตัวเล็ก มาเลี้ยงวัวกันค่ะพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ เริ่มจะผอมแล้วนะวัว เริ่มจะนับซี่โครงได้แล้ว มันไม่มีหญ้ากินหญ้าแห้งหมดแล้วเห็นไหม หญ้าแห้งหมดแล้ว หากินใบไม้อ่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะ กินอะไรจ้าจันงาม บัวงาม นี่จันงามค่ะ จันงามอยู่นี่ นี่คือนางสาวจันงาม นี่คือพระอาทิตย์ หันหลังให้แดงๆ <laughs> อันนี้คือบัวงาม คือบัวงามนะคะ อ้าว ออกไปอะไรนั่น เอ๊ะ เข้ามา ออกไปทำไม พระอาทิตย์เข้ามา เร็ว เร็ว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  เข้ามาเร็ว ดูพระอาทิตย์ออกไป มันกลัวออกไปแล้ว เร็ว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 พระอาทิตย์มา หาเรื่องแล้วไหมล่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ หา